ครับผมก็ ในวันพรุ่งนี้นะครับในวันที่ 23 นะครับจะมีพิธีหล่อช่วงประกรณ์นะครับช่วงประกรณ์ของปู่นะครับช่วงแขนนะช่วงแขนนะครับใครที่ต้องการที่จะมาแบบ ร่วมพิธีนะครับผมนะทำงานทำการอะไรดีๆนะครับตอนนี้ช่วยกันขนนะครับเปิดเตาสุดท้ายในวันพรุ่งนี้นะครับผมนะแต่วันนี้เผาคืนนี้นะครับเผาให้สุกนะ เริ่มเผาแล้วนะ ไม่เป็นไรเหลือเตานี้ครับเหลือเตานี้นะเหลือเตานี้นะครับผมนะดูนะ โอเคนะครับผมนะเตานี้นะ เริ่มช่วยกันขนแล้วนะครับ จะเทในวันพรุ่งนี้เวลาประมาณบ่าย 3 โมงเย็นนะครับบ่าย 3 โมง 3 โมง 19 นาทีนะครับหรือ 3 โมง 9 นาทีนะมา 3 โมงแล้วกันนะ ดูนะครับดู เริ่มช่วยกันนะครับช่วยกันนะครับพรุ่งนี้ก็จะเดินทางมาได้นะครับพยายามเอาทองมาร่วมหลอมได้ครับผมนะใครจะมาร่วมหลอมทองนะครับก็เข้ามาในวันพรุ่งนี้หรือวันนี้ก็ได้นะครับวันนี้ก็อยู่นะครับผมนะ2 วันนี้นะครับยังหลอมอยู่นะครับยังหลอมอยู่นะ2 วันนี้นะครับยังหลอมอยู่นะดูแล้วกันนะครับ2 วันนี้นะ ยังอยู่นะครับยังอยู่นะครับยังหลอมอยู่นะ ยังร่วมมันอยู่นะครับลูกศิษย์ลูกหานะครับ ฟืนนะครับยังใช้ฟืนหลอมอยู่ ดูนะครับพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะครับ23นะ วันสุดท้ายนะครับวันสุดท้ายนะครับดูนะครับความสามัคคีช่วยกันนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับผมนะนี้ เตาสุดท้ายคือเตานี้นะครับ ใครจะนำลงทานมาก็พรุ่งนี้ก็ได้อยู่นะครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ยังมีอยู่นะ เตาสุดท้ายครับเตาสุดท้ายที่จะเปิดในวันพรุ่งนี้นะครับเตาสุดท้ายแล้วดูนะครับเตาสุดท้าย <coughs> พอเปิดทั้งหมดแล้วนะครับ <laughs> ตอนนี้นะครับเหลือเตาสุดท้ายแล้วเตาสุดท้ายจะเปิดในวันพรุ่งนี้นะวันพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ ดู ช่วยกันนะครับเรือช่วยกัน ดูนะครับ วันสุดท้ายวันสุดท้ายในวันพรุ่งนี้นะ ขนฟืนกันนะขนฟืน
แหมที่ทำงาน
คืนนี้ก็หลอมทั้งคืนกันนะครับหลอมทั้งคืนครับคืนนี้ ดูนะครับ ใครจะเดินทางเข้ามาวันนี้นะครับไปจับตีเพชรมาที่บางแพรีสอร์ทนะครับเอาทองมาหลวมเอาทองมาหลอมอะไรต่างมาหลอมก็เข้ามานะครับผมนะ ดู ร่วมทองหลอมได้นะครับผมนะหรือใครจะมาปิดทองนะหรือใครจะมาสักยันต์ก็ได้นะครับผมนะ ดูครับ ใครจะมาสักยันต์ก็มาสักได้นะครับเหมือนเดิมนะ อาจารย์สักยังอยู่นะครับ ดูครับก็มีโรงทานนะครับวันนี้ ร้านกาแฟสดนะครับวันนี้หลวงพ่อเอา แบบลูกศิษย์นะครับนำมาร่วมด้วยนะครับผมนะ พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ยังอีกหนึ่งวันนะครับใครจะเดินทางมาได้ครับพรุ่งนี้ ยังครับยังอีกหนึ่งวันนะครับยังอีกหนึ่งวันนะพรุ่งนี้นะครับเหลืออีกหนึ่งเตาเหลืออีกหนึ่งเตา ครับเหลืออีกหนึ่งเตานะครับร่วมมันอยู่นะครับเหลืออีกหนึ่งเตานะครับใครจะเดินทางมาเชิญนะครับเชิญนะครับเชิญนะครับเรียนเชิญนะ